ที่ดินเปล่าเป็นที่นาขนาด สาม ไร่ สองงาน หนึ่ง ตารางวาอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีแปลงนี้เลย ใครที่ชอบที่ดินเน้นบรรยากาศเงียบสงบไม่วุ่นวาย แต่ก็ไม่เปลี่ยว แนะนำแปลงนี้ แปลงนี้ขนาดเนื้อที่เต็มๆ สาม ไร่ สองงาน หนึ่ง ตารางวา ข้อดีข้อเด่นคือติดถนนสาธารณะถึง สอง ด้าน ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินเป็นถนนหินคุก แปลงที่ดินนี้ห่างจากถนนลาดยาง แปดร้อย เมตร ซึ่งถนนลาดยางเป็นถนนเลียบคลองชลประทาน เส้นหลักเส้นใหญ่ของจังหวัดสุพรรณบุรี และถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ แบบที่ขึ้นนี้ได้เลย